ห้องนั่งเล่นมักเป็นห้องที่ได้รับความใส่ใจมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ครอบครัวนั้นได้ใช้เวลาร่วมกัน รวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อน ห้องนั่งเล่นนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ 17 ครับ เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 ได้ทำการเปลี่ยนห้องภายในปราสาทให้กลายเป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัวสำหรับการพักผ่อน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ห้องนั่งเล่นก็กลายเป็นส่วนที่สำคัญของบ้านไปในทันที แต่ในปัจจุบันคนมีครอบครัวน้อยลง อยู่คนเดียวบ้าง อยู่เป็นคู่บ้าง หรือบางครอบครัวเองก็ชอบที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวในห้องนอนมากกว่า ทำให้ห้องนั่งเล่นนั้นไม่ได้ถูกใส่ใจมากเท่าเดิม และกลายเป็นพื้นที่ที่ธรรมดาธรรมดาไปเลย ฉะนั้นในคลิปนี้ครับ HausIdea จะพาคุณมาเปลี่ยนห้องนั่งเล่นให้น่าอยู่ และกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนภายในบ้านอยากใช้เวลาภายในห้องนี้ Private Room การจัดวางรูปแบบนี้อาจจะเหมาะกับผู้ที่อยู่คนเดียวครับ หรืออยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะเป็นพื้นที่ที่รวบรวมเอาทุกความชอบของเจ้าของบ้านนั้นเอามาไว้ในห้องนั่งเล่น แทนที่จะเป็นห้องนอน ใช้การตกแต่งที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยนั้นรู้สึกสบายตาสบายใจมากที่สุด เพื่อทำให้ผู้อยู่อาศัยนั้นออกมาจากห้องนอนที่อุดอู้ ส่วนใหญ่มักจะมีที่รับแสงขนาดใหญ่ เพื่อรู้สึกโปร่งโล่ง และเสริมด้วยชั้นหนังสือหรือทีวี เครื่องเล่นเกม หรือแล้วแต่ความชอบของเจ้าบ้านเลย และถึงแม้จะบอกว่าเหมาะกับคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ แต่บ้านหลังใหญ่ก็เหมาะไม่แพ้กัน เพราะถ้าเจ้าของบ้านนั้นมีห้องรับแขกขนาดใหญ่แล้ว ห้องนั่งเล่นส่วนตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันครับ Open Floor Plan มากันในแบบที่ 2 แล้วนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินพื้นที่ที่เรียกว่า Living Dining Kitchen Room พื้นที่โดยรวมแบบนี้จะเพิ่มความสะดวกสบาย และความหลากหลายในการใช้งานในแต่ละพื้นที่ให้แก่ผู้พักอาศัย เพราะสามารถนั่งรับประทานอาหารที่โซฟาหรือห้องนั่งเล่น หรืออาจจะนั่งรวมกันที่โต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ และการเชื่อมพื้นที่ทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกัน ก็ทำให้บริเวณนี้ดูโล่งขึ้น น่าใช้งานขึ้นอีกด้วยครับ แบบที่ 3 Extended Platform การจัดวางห้องในรูปแบบนี้อาจจะไม่คุ้นชินในประเทศไทยเท่าไหร่นัก เพราะห้องนั่งเล่นประเภทนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำหรือสวน และบางครั้งอาจจะอยู่บริเวณที่ออกไปนอกหลังคา ซึ่งอาจไม่เหมาะกับประเทศไทยที่มีอากาศร้อน แต่อาจจะเหมาะมากๆสำหรับห้องที่เอาไว้รับแขก และห้องประเภทนี้ก็จะติดอยู่กับครัว ซึ่งเวลายกน้ำหรือของกินเล่นมาให้แขก ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยครับ และยังได้บรรยากาศที่ดี ถ้าคุณชอบอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใบหญ้า และรักในธรรมชาติแล้วล่ะก็ ห้องนั่งเล่นแบบนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยครับ และแบบที่ 4 นะครับ แบบสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้คือ Terrace and Balcony ครับ ซึ่งก็ตรงตัวเลยเพราะห้องนี้คือห้องนั่งเล่นที่อยู่บริเวณระเบียง ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่าพื้นที่ของระเบียงหรือชั้นที่แยกออกมานี้จะกว้างเป็นพิเศษ ไม่แคบเหมือนระเบียงปกติ และห้องนั่งเล่นแบบนี้ส่วนใหญ่จะตกแต่งให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากเป็นพิเศษอีกด้วย และถ้าอยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีระเบียงไม่ได้กว้างมาก ก็สามารถใช้เป็นโต๊ะเล็กกับเก้าอี้เล็กๆพอดีพอดีที่นั่งแล้วสบายสุดๆเอาไว้ก็ได้ครับ และเสริมด้วยกระถางต้นไม้ 3-4 ต้นก็เหมาะออกไปนั่งรับลมรับแดดที่ระเบียงในวันอากาศสบายๆได้แล้วล่ะครับ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ห้องนั่งเล่นของคุณนั้นแตกต่างและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และยังมีการยกเพดานให้เป็น double volume และใส่ chandelier เข้าไป ซึ่งแบบนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าห้องนั่งเล่นนั้นอาจจะไม่ได้ให้ความเป็นส่วนตัวมากนัก แต่ก็สามารถแบ่งโซนให้กับคนในบ้าน เพื่อใช้เวลาใกล้ๆกันมากขึ้น และพักผ่อนในวันสบายๆแบบอบอุ่นอบอุ่นไปพร้อมๆกัน และนี่คือทั้งหมดของการออกแบบห้องนั่งเล่นให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงห้องอะไร ในสไตล์แบบไหน รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไป สวัสดีครับ